คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนดูธรรมดา เรียบง่าย แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดให้คนอยากเข้าใกล้ อยากฟังสิ่งที่เขาพูด และเคารพโดยไม่ต้องใช้คำสั่ง นี่คือเสน่ห์แบบคนมีระดับ ที่ไม่ได้มาจากความหรูหรา หรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นระดับทางจิตใจที่ส่งออกมาทางพฤติกรรม ทัศนคติ และวิธีวางตัว 1. สุขุม แต่น่าเกรงขาม คนมีระดับไม่จำเป็นต้องพูดมากหรือชิงพื้นที่เสมอไป แต่ทุกครั้งที่เขาพูด จะมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ เพราะมาจากการคิดก่อนพูด และรู้จังหวะว่าตอนไหนควรฟัง ตอนไหนควรแสดงออก ความนิ่งของเขาไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นพลังที่แฝงด้วยความมั่นคง เสน่ห์ของคนมีระดับไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัวแพง หรือพูดจาหรูหรา แต่มักซ่อนอยู่ในพลังเงียบที่สุขุม เยือกเย็น แต่น่าเกรงขาม คนประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องแสดงตัวใหญ่โต แต่การปรากฏตัวของเขากลับสร้างแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ให้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างรู้สึกได้ นี่คือเสน่ห์ของคนที่สุขุม แต่น่าเกรงขาม บุคลิกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เฉียบคม และเข้าใจจิตวิทยาการวางตัวอย่างลึกซึ้ง ไม่พูดมากแต่ทุกคำมีน้ำหนัก คนสุขุมมักไม่พร่ำพูด แต่เมื่อพูด สิ่งที่เขาเลือกจะสื่อสาร ล้วนผ่านการคิดอย่างรอบคอบ เสียงของเขาจึงทรงพลัง ไม่ใช่เพราะดัง แต่เพราะลึก ชัด และจริงใจ จิตวิทยาเชิงพฤติกรรมชี้ว่า คนที่ใช้คำพูดอย่างมีวินัย มักได้รับความน่าเชื่อถือมากกว่าผู้พูดพร่ำเพรื่อ ท่วงท่าที่มั่นคง ไม่ต้องแสดงอำนาจแต่สัมผัสได้ สุขุมไม่ใช่ความเฉื่อย แต่คือการควบคุมอารมณ์อย่างแนบเนียน คนที่นิ่งแต่มั่นคง จะส่งพลังแบบซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าควรให้ความเคารพโดยไม่ต้องร้องขอ สื่อสารอย่างนุ่มลึก ใช้จิตวิทยามากกว่าเสียงดัง พวกเขาเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ รู้ว่าการฟังอย่างตั้งใจ และการเลือกจังหวะสื่อสารที่พอดี มีผลมากกว่าการเร่งเร้าหรือใช้อารมณ์ คนมีระดับจึงคุยด้วยความนิ่ง และใช้คำที่ฟังแล้วคิดตาม ไม่ใช่แค่ฟังแล้วจำ ไม่ใช้พลังเพื่อข่มแต่เพื่อยกระดับบรรยากาศ ความน่าเกรงขามของคนสุขุมไม่ได้เกิดจากการบงการใคร แต่เกิดจากการวางตัวเหนือสถานการณ์ ไม่โต้เถียงอย่างไร้สาระ ไม่หักหน้าใครในที่สาธารณะ เขาเลือกใช้พลังของความเข้าใจมากกว่าการเอาชนะ รู้จักถอยอย่างมีศักดิ์ศรี และเดินหน้าอย่างชาญฉลาด การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อไหร่ควรเคลื่อนไหว คือจิตวิทยาชั้นสูงของคนสุขุม เขาไม่ต้องเป็นผู้นำทุกสถานการณ์ แต่เมื่ออยู่ตรงจุดที่ต้องยืน เขาจะมั่นคง ไม่หวั่นไหว และได้รับความไว้วางใจโดยธรรมชาติ ดังนั้น เสน่ห์แบบคนมีระดับ ไม่ได้มาจากการทำให้คนอื่นกลัว แต่มาจากการวางตัวอย่างมีคุณค่า สุขุมแบบมีแรงดึงดูด ใช้พลังความนิ่ง ความเข้าใจ และความมั่นใจจากภายใน จนคนรอบข้างรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ แม้ยังไม่เอ่ยคำใดเลย
2. มีมารยาทโดยไม่แสแสร้ง เสน่ห์ของคนมีระดับอยู่ที่การให้เกียรติทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าจะเจอใครในระดับไหน พวกเขาให้ความเคารพอย่างจริงใจ โดยไม่ลดตัวหรือยกตัว ความจริงใจกลายเป็นของหายาก และเมื่อใครสักคนสามารถแสดงมารยาทที่ดี โดยไม่ต้องฝืน ไม่แสแสร้ง นั่นแหละคือเสน่ห์ของคนมีระดับตัวจริง สุภาพแต่ไม่ประจบ จริงใจ แต่ไม่หยาบกระด้าง นี่คือเสน่ห์เงียบๆ ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ เชื่อใจ และเคารพ โดยไม่ต้องออกแรง สุภาพเพราะเคารพ ไม่ใช่เพื่อเอาใจ คนมีระดับจะปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความนอบน้อม ไม่ใช่เพราะต้องการผลประโยชน์ แต่เพราะเขาเห็นคุณค่าในความเป็นคน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีสถานะแบบใดก็ตาม จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มีมารยาทอย่างจริงใจ มักมี self-esteem สูง พวกเขาไม่จำเป็นต้องกดใครเพื่อยกตน ไม่พยายาม fake เป็นคนดี แต่เป็นคนดีในแบบเงียบๆ คนที่มีมารยาทโดยไม่แสแสร้ง มักไม่พยายามทำให้ดูดี แต่มีความดีที่จริงใจอยู่ในพฤติกรรม เช่น การพูดจาสุภาพโดยไม่จอมปลอม การฟังคนอื่นโดยไม่ตัดบท หรือการไม่เหยียดหยามคนที่คิดต่าง รู้กาลเทศะ แต่ไม่เสียตัวตน เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรยืนหยัด พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ เพราะเขาไม่ยัดเยียดตนเองเข้ามาในพื้นที่คนอื่น ไม่ข้ามเส้น แต่ก็ไม่หายไปอย่างเฉยชา ยิ้มอย่างมีน้ำใจ ไม่ใช่ยิ้มเพื่อกลบความไม่จริงใจ แต่คนมีระดับนั้น ยิ้มเพราะเขามีน้ำใจอยู่แล้วจากข้างใน ไม่ต้องแสแสร้ง เพราะอารมณ์เขานิ่งพอ ไม่ถูกพัดพาโดยแรงปะทะรอบตัว มั่นคงในตัวเองจึงไม่ต้องประจบใคร เสน่ห์ที่แท้ของคนมีระดับ อยู่ที่การไม่พยายามทำให้ใครชอบ แต่กลับทำให้คนชอบเขาเพราะความเป็นธรรมชาติ ความมีมารยาทของเขาไม่ได้เกิดจากความกลัวถูกเกลียด แต่เกิดจากความเคารพในความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้น มารยาทของคนมีระดับ ไม่ได้ทำเพื่อภาพลักษณ์ แต่เกิดจากจิตสำนึกที่กลั่นมาจากความมั่นคงทางอารมณ์ และความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ เสน่ห์ของเขาคือ ความเรียบง่ายที่จริงใจที่สัมผัสได้โดยไม่ต้องพูดมาก 3. ไม่โอ้อวด แต่รู้คุณค่าตัวเอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเองเก่งแค่ไหน เพราะการกระทำจะพูดแทนเสมอ ความสำเร็จ ความรู้ หรือคุณภาพชีวิต ถูกแสดงออกผ่านความนิ่ง ความมั่นใจ และความสุขที่ไม่ต้องแสดง คนจำนวนมากใช้การโอ้อวดเป็นเครื่องมือสร้างคุณค่าให้ตัวเอง แต่คนที่มีระดับกลับเดินทางตรงกันข้าม เขาไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง หรือชูความสำเร็จให้ใครเห็น เพราะเขารู้จักคุณค่าของตัวเองดีพอ โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของคนมีระดับ เขารู้ว่าคุณค่าไม่ได้อยู่ที่การอวด แต่อยู่ที่การเป็น คนที่มีระดับไม่รู้สึกจำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่ตนมีหรือทำสำเร็จ เพราะเขารู้ความมั่นคงภายใน คือสิ่งที่พูดแทนตัวเขาได้ดีที่สุด จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มั่นคงในตัวเองมักแสดงออกน้อยลง แต่กลับได้รับความเชื่อถือมากขึ้น เขาสงบ เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใคร พลังของคนที่ไม่โอ้อวด คือความสงบและมั่นใจจากข้างใน เขารู้ว่าไม่ต้องชนะทุกบทสนทนา ไม่ต้องเด่นในทุกสถานที่ เพราะคนที่เห็นค่าจริงๆ จะสังเกตได้เอง เขาฟังมากกว่าพูด เพราะไม่ต้องแย่งซีนใคร เขาให้เกียรติคนอื่นโดยการฟัง ไม่แย่งพูด ไม่พูดทับ และไม่ทำให้บทสนทนากลายเป็นเวทีโอ้อวดตัวเอง เขาเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการสร้างพื้นที่ให้คนรอบตัวรู้สึกมีคุณค่าเช่นกัน เขาวางตัวเรียบง่าย แต่ไม่ลดคุณค่าตัวเอง คนมีระดับสามารถแต่งตัวเรียบๆ ใช้คำพูดธรรมดาธรรมดา แต่กลับมีแรงดึงดูดสูง เพราะสิ่งที่เขาเป็นนั้นชัดเจน และไม่ต้องประดับด้วยการเสริมแต่ง ความสง่างามที่แท้จริงมาจากภายใน ไม่ใช่การประดับภายนอก เขาเฉลียวฉลาดพอที่จะยกย่องคนอื่น โดยไม่ลดตัวเอง คนที่รู้คุณค่าตัวเองจะไม่กลัวการยกย่องผู้อื่น เพราะเขาไม่รู้สึกว่าการยกย่องนั้นจะทำให้ตัวเองด้อยลงไป ตรงกันข้าม นี่แหละคือภาวะผู้นำที่น่าชื่นชม ดังนั้น เสน่ห์แบบคนมีระดับ ไม่ใช่การพยายามให้ใครเห็นว่าตนเก่ง แต่คือมีคุณค่าในตัวเองจนไม่ต้องประกาศ เสน่ห์ของเขาคือความนิ่ง เรียบง่าย แต่มั่นคงที่บ่งบอกว่า ฉันรู้ว่า ฉันคือใคร โดยไม่ต้องโอ้อวดเลยสักคำเดียว
4. ควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่หลุดง่าย คนมีระดับไม่ใช่คนไม่มีอารมณ์ แต่พวกเขาจัดการอารมณ์ได้อย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้ความโกรธ หรือความเครียดทำลายภาพลักษณ์ หรือความสัมพันธ์ คนที่สง่างามที่สุดคือคนที่ยังใจเย็นได้ แม้ถูกกดดัน คนที่ดูมีระดับไม่ได้ดูดีเพราะการแต่งกาย หรือคำพูดหรูหราเสมอไป แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าเกรงขามและน่าชื่นชม คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้อย่างสุขุมและสง่างาม ในสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่อาจหลุด ควบคุมไม่ได้ คนมีระดับกลับนิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ตอบสนองอย่างไร้สติ และนี่คือจิตวิทยาของเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ที่แท้จริง เขาไม่ตอบโต้ตามแรงกระตุ้นทันที คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี จะไม่ตอบโต้ต่อคำพูดแรงๆ หรือสถานการณ์ตึงเครียดด้วยความโกรธ เพราะเขาเข้าใจว่าการหลุดออกมา คือการยกอำนาจให้สถานการณ์ควบคุมตน จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มี self regulation สูง มักได้รับการยอมรับมากกว่าในระยะยาว เพราะพวกเขาไว้ใจได้ เขาใช้ช่องว่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำอย่างชาญฉลาด คนมีระดับ มักเว้นระยะสั้นๆ ก่อนตอบ ไม่รีบโต้ ไม่รีบเถียง เขาอาจแค่พยักหน้า ฟังจบ แล้วค่อยตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ทรงพลัง นี่คือพลังแห่งการหยุดคิดก่อนตอบ ซึ่งทำให้เขาดูน่าเคารพ เขาแยกความรู้สึกออกจากการตัดสินใจได้ เขาอาจรู้สึกไม่พอใจ ผิดหวัง โกรธ หรือเสียใจ แต่เขาจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้น เป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมในทันที เพราะเขารู้ว่าทุกอารมณ์มีสิทธิ์อยู่ แต่ไม่ใช่ทุกอารมณ์ควรได้ควบคุมชีวิตเรา เขานิ่ง แต่ไม่เย็นชา หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนไร้ความรู้สึก แต่ความจริงคือ เขารู้สึกครบ แต่จัดการอย่างมีวุฒิภาวะ เขาไม่ประชด ไม่เสียดสี ไม่ระเบิดอารมณ์ เพราะเขารู้ว่าความนิ่งคือพลัง ไม่ใช่จุดอ่อน เขารักษาจังหวะของตัวเองแม้โลกจะปั่นป่วน ไม่ว่าคนอื่นจะตื่นตระหนก โวยวายหรือกระวนกระวายเพียงใด คนมีระดับจะไม่ถูกดูดเข้าไปในอารมณ์ของคนอื่นง่าย ๆ เขารักษาระดับพลังของตัวเองได้อย่างมั่นคง และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่คนรอบข้างรับรู้ได้โดยไม่ต้องพูด ดังนั้น เสน่ห์ของคนมีระดับไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย แต่คือการรู้สึกทุกอย่าง แต่เลือกตอบสนองอย่างมีสติ เขานิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขามีวุฒิภาวะพอที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาทำลายภาพลักษณ์ พลัง และคุณค่าของตัวเอง 5. ไม่ตามกระแสแต่มีจุดยืน เขาไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่นเพียงเพื่อเป็นที่ยอมรับ เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ต้องพิสูจน์ผ่านการเลียนแบบ แต่ผ่านความชัดเจนในแนวคิดและหลักการ 6. วางตัวพอดีในทุกสถานการณ์ ไม่เยอะเกิน ไม่ห่างเกิน ไม่พูดข่มใคร ไม่ลดเกียรติตัวเอง เขาเลือกที่จะสมดุลในทุกความสัมพันธ์ ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน 7. สื่อสารอย่างมีวุฒิภาวะ น้ำเสียงที่มั่นคง ไม่ประชด ไม่แดกดัน ไม่เร่งร้อน สะท้อนว่าเขารู้จักใจตัวเอง และเข้าใจการใช้คำพูดให้มีพลัง โดยไม่ต้องใช้เสียงดังหรือคำหยาบคาย 8. มีความลึกและจิตใจที่เปิดกว้าง เสน่ห์อีกอย่างของคนมีระดับคือ เขาเป็นผู้ฟังที่ดี และไม่ด่วนตัดสินใคร เขาสนใจเนื้อหา ไม่ใช่แค่เปลือกนอก เห็นค่าความต่าง ไม่ใช่ความเหมือน 9. ให้ความรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ คนมีระดับมักเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกสงบและสบายใจ เพราะเขาไม่แข่ง ไม่แข็ง ไม่เร่ง แต่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่ต้องป้องกันตัวเมื่ออยู่ด้วย 10. เขารู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำ นอกจากรู้ว่าต้องทำอะไร คนมีระดับยังรู้ว่าอะไรควรเงียบ อะไรไม่ควรพูด และอะไรไม่ควรตอบโต้อย่างตรงๆ เพราะเขาเลือกที่เก็บระดับไว้แทนการโต้กลับ เพราะฉะนั้นแล้วเสน่ห์แบบคนมีระดับไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นจากเปลือกนอก หรือการพยายามให้ดูดี แต่เป็นการขัดเกลาอินไทยในจิตใจผ่านวุฒิภาวะ การควบคุมตนเอง และการเคารพทั้งตนเองและผู้อื่น และเพราะเขาไม่พยายามเป็นใครเลยนอกจากตัวเอง เขาจึงกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในสายตาของคนรอบข้าง